สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ ชำนาญ เช่นเคยครับผม มื้อนี้อากาศร้อนไหมน้องอ่า อากาศร้อนแห้งครับผม ก็เลยว่า มาเล่นน้ำดีกว่า <laughs> อากาศร้อนต้องลงน้ำพี่น้องนี่นี่ครับผม แผนเฮ้าครับผม อุปกรณ์ครับผมนี่แหครับ ตัวนี้คือ กระสัง สำหรับใส่ปลาพี่น้องนี่ <laughs> น้องสาน้อยอ่า อยู่ข้างโน้นครับผมนี่ข้างโน้นนี่ครับโน้นไทยนี่ครับ เดี๋ยวสิซอยตัวนี้ก่อนพี่น้องนี่ซอยไม้ที่ตัดไว้ก่อนครับผม ซอยออกแล้วก็สิอ่า ลงอาบน้ำครับผมนี่ ปีนี้สิบ่สานะครับเสียวแหว่านเอาเลยว่านงุ่มเอานะเออ ก็สิจับเอาพ่อได้กินนี่ครับผมอ่า ที่เหลือก็ปล่อยวันนี้ละเนาะ ให้เขาแพร่พันธุ์ไปนะ <laughs> เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม เอาเก็บปลานี่ เดี๋ยวจะได้จับปลา เดี๋ยวตักกระสังมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกระสังมันลอยครับ <laughs> อันนี้ก่อนแม่ เอาละ มา ลองมันครับผม คือว่า นี่เลยมันขึ้นปลา ทางเขาเสียได้ปลากันเลย พอ อืม ถามมาขึ้น จะไปอยู่น้ำมะ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ลูกหลานมาขอ ปลากะ อ่ะ อืมคือผมเนาะ โอ้บริวารเฮียโดนพี่น้องเอ้ย <laughs> วานแตกก็บุเลย บริวารเฮียโดนแล้วครับ เฮียได้ลังซี <laughs> เอาละเอามุมกันละ พอ ไม่คงไม่ไม่ไม่ มัน โอ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เอาคู่เลย <laughs> เอาคู่เลยเอายากแห้ง เออ ไอช่อนนี่ เอายากคักวะ <laughs> เอาคู่เลยเหรอครับ ดูที่ทีนี้ มันอยู่ไหมปลาปลาช่อนอยู่ไหน ปลาช่อนอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ไม่รู้ หมูหรือจ่า ไม่รู้หมูหรือจ่า อืม โอ้โหอยู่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  อยู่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  สุดแล้วสุดแล้ว ว่ามันอยู่ไสอยู่ไส อืมผมว่าพี่ ครับมื้อนี้ก็ สำนีก่อน <laughs> ถือว่าพ่อเลี้ยวแรงอยู่พี่น้องอ่า ถือว่าพ่อเลี้ยวแรงอยู่ครับผมมื้อนี้ เอาไปเผาให้ลูกชายกินก่อนอ่า มื้อนี้สิไปเผาปลา กินกัน นี่ครับปลา กำลังย่างอยู่พี่น้อง ปลาคอแล้วก็ปลาเข็งปลากระเดิดครับผม ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับคัดแล้ว ส่วนหนึ่งกำลังย่างให้ลูกชายครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ปลาช่อน กำลังย่างครับผมนี่ ตัวนี้กับปลาเค็งน้อยอ่า ย่างแซ่บๆอืม เฮ็ดแจ่วเผ็ดๆนี่พี่น้อง กำลังย่างปลาครับผมนี่ <laughs> ย่างปลาที่ไปบ้านมานะครับนี่นิสานั่นนาน นี่ครับ ไอช่อนลุยสวน วันนี้เสร็จเราเออนี่ครับ เสร็จแล้วแล้วครับผมวันนี้ ย่าง หอมๆกินกับแจ่ว อ่าเฮ็ด เฮ็ดน้ำพริก เผ็ดๆ นี่ <laughs> ได้ปลาข้อหลายตัวอยู่พี่น้อง ปลาข้อได้หลายตัวอยู่ครับ ได้ตัวซ้ำแขนนี่ก็สองสามตัวเอามาให้พี่น้องนะนำอ่า โอเคครับผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับผม อ่าขอบพระคุณหลายๆครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำร่ำรวยๆครับผม สวัสดีครับ